โยนไม่ได้นะไปเก็บมาเก็บใส่กล่องนี่เร็วๆน้องเพชร เก็บใส่กล่องเลยอะ โยนเป็นคนโยนไปเก็บมาใส่เลยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้วันแรงงาน คือสิว่าผิดดอกเนาะตัดผมเนาะ <laughs> ตัดผมให้สาวๆค่ะนะหน่อยนึงค่ะเพราะว่ามันยาวค่ะ เอาออกสั้นๆหน่อยนึง แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ทำมากนะคะทำหน่อยเดียวนะคะ สาวๆหลับตาแป๊บนึง หลับตาแป๊บ นี่ค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะคนนี้ เงยหน้าขึ้นซิสวยยัง โอ้ยเงยค่ะโคตร
ไม่นะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
เจ็บพอแล้ว
พอแล้วนะ ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะคะ
เอา
เอา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หมอ
คุณหมอโทรมาเหรอคะ ไม่ว่างรับสายค่ะ ก็เลยแบบตัดผมอยู่ค่ะ คุณหมอ คุณหมอขา แมว
ไม่กดเลย
ตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้หน่อยนึง
ว่าไม่ไปเลยไม่ไปเลยพี่เลย
<laughs> เป่าให้หน่อยตา
หนูจะมาเป่าพิษอะไร
เปิด
<laughs> บอกตา
เครื่องเป่าอยู่ทางสูงหมดนะ
เป่า ให้
ตาเป่าให้นิดนึง
เป่าไม่เข้าหรอกลูก
ให้มาแล้ว
ว้า
ใครโทรมา ใครโทรมาแล้วเนี่ย รับสายหน่อย แตนบาร์เบอร์ เอา <laughs> ร้านตัดผมแตนไม่ปิดนะคะวันนี้ยังเปิดอยู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ว่า
เอาพี่
จับ
ตัดผมหน่อยนะคะคนนี้ต่อนะคะเจ้าเบิ้งอร่อย ตัดผมหน่อย
ผมมาที่ไหน
จ้า ผมเสร็จ
ไม่ถมไม่
ไม่ผมนะคะ
ได้ดูนะไม่ใจ
แป๊บหนึ่งค่ะ
เ
โอ้ย
ไม่เจ็บบอกตัวเอง
<laughs> ไม่เจ็บหรอกตัวเองก็ได้
โอ้เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวเอง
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 ตัวเองก็นะพ่อ โอ้ไม่โอเคเหรอโอ้ไม่โอเคเหรอข้าง ตัดผมก่อน
พอจับผมมาแล้ว
แต่ยาพลอยตัดผมอยู่นะเพชรอย่ามากวนนะ เพชรพลอยเนี่ย อะไรเนี่ย เสร็จไปแล้วหนึ่งคน คนนี้ต่อ เอา ทำตรงนี้ทำไม อีกที เดี๋ยว
เดี๋ยว
เจ้าก็ยัดติ่งไรไม่ไง มีเพชร เงยหน้าหน่อยยายดูหน่อยมันพอกันไป มันหันมันถ้าได้เพียงกันกันเลย ดูกลางคืน อย่างเงี้ยโอ้คนนเถอะ
แล้ว
จ๋า
ไม่
ไม่ หรอคะ
ไม่รู้
ตรงนี้อีกหน้อยนึง
ไม่
โอ้ยมานวดบ้าเห็นไหมปวดบ้ามือเศร้าเลย เอานี่เอานี่ไหม นี่ปวดบ้า
ไม่
เอาศอกใส่เห็นแน่
ไม่
ป้าดมาใส่ง่ายเถอะร้านข่อย ร้านข่อยใส่ง่าย
ไม่ให้ไม่ครับ
ง่าย
บอกไม่ไหนที่บอก
เบิ่งเด้อข่อยสิใส่วะติ อีหลามานวดนี่ให้ยายแน่
ไม่โอ้
หัวพร้อมเลย สลัดค่ะ ยิ้มพร้อมหัวพร้อมคงจักว่าเขานั่น เอาไว้ทะเลนปีนานี่ ปืนบ่ทันได้เล่นเมื่อส่วนอยู่ คุณน่ะเขาได้แกะก็มี มาลูกมา เพชร โอ้ยสะหมอนลงซึ่งโซฟามีเบี่ยวหมอนขึ้นเขาเก่าลง ผู้เก็บขึ้นก็มัดมือผู้เก็บลงก็มัดมือ อย่าปิดพี่นะไม่ต้องปิดพี่นะ กลัวใครลูก พลอยกลัวใคร เพชรกลัวใคร พลอยกลัว ใคร ใครตีเขาไม่ตีหนูหรอก ไม่ได้ตีหนูหรอก หนัก ไปยายตัดให้นะ เสียงรถน้าอาร์ตหรือเปล่า นู่น ได้ยินไหม รถน้าอาร์ตจ๋า อาร์ตจ๋า เจ็บเจ็บ ตัดให้นะอยู่เฉยๆนะคะอยู่เฉยๆนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เอา แป๊บหนึ่งนะคะลูก มานี่ มานี่ โอ้สัวเด็กสร้างแต่ละคน คอยกับเมียเหมือน เงยหน้าขึ้นแป๊บนึง
ทำไม
ปล่อยเข้ามาไม่ได้หรอก เงยหน้าขึ้นนิดนึงเงยหน้าขึ้นก่อนค่ะเดี๋ยวยายดูก่อนว่ามันตรงกันไหม นะคะแป๊บนึงก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ โอ้โหทางนี้ไม่ได้เลยแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงทางนี้ไม่ได้ค่ะทางนี้สั้น โอ้ยกันไก่ข่อยกับพ่อเขา เฮีย
อะไร
ได้เทราคาคืบเลยก็ไปแล้วไปแล้ว มาเก็บของใส่ถุงช่วยยายหน่อยเร็ว
ได้แจงได้แจง
จ้า
ไม่
อ่ะ
ของ
เก็บใส่นี่ค่ะเก็บใส่ถุงไว้นะลูก เก็บใส่ถุงไว้เนาะ
ไม่
เอาไว้เล่นสงกรานต์ปีหน้าโอเคนะคะ
ไม่กลุ่ม
โอเคโอเคเอาไปเล่นบ้านสวนก็ได้เนาะเอาไปเล่นบ้านสวนค่ะเก็บใส่ค่ะ
ให้
จ้า
ไปเอาถุง
จ้าไปเล่นบ้านสวนค่ะโอเค
ให้ แล้วก็
จ้าว่ายน้ำด้วยอย่างนี้เหรอลูกอ๋อโอเคโอเค ยายมีให้แล้วเอาไปเก็บมาเก็บมาใส่อีกค่ะเก็บมา
เอา โนโน
เก็บมาน้องเพชรเก็บช่วยหน่อย อ่ะโอเคโอเคเก็บมาใส่ ไป
เอา
ไม่เอาหรอกลูกไม่เอาหรอกเอามา
เขาอยู่ไหน
นี่ของพลอยอยู่นี่ค่ะเก็บใส่เลยเดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะเอาไปเล่นบ้านสวนกันนะคะ
ไม่ จะแยกกันถูกไหม
จะเล่นบ้านสวนไหม
ได้น้ำสวนไหม
ที่ทำถุงเหรอ
จ้า มาใส่ลูก เก็บใส่เลยเก็บใส่ให้หมดเลยลูก
เดี๋ยวไปเล่นบ้านสวนนะลูกนะ
ค่ะ
เอา
เอา
มันค่อยมีที่เล่น
จ้า
มันค่อยกว้าง
เอา
ไปเล่นบ้านสวนกันลูก
มาใส่ โอเค
ป้าไปทำให้ที่บ้านสวน
เอามาใส่ลูก ใส่นะคะ ไปเล่นบ้านสวนกันนะคะ ตรงนี้มันจะโดนรถนะอาร์ตกับรถพ่อนะคะ เอามาเก็บเอามาใส่ให้หมดเลย หมดหรือยังคะ
เนี่ย
เหลืออีกอันนึง เอามาค่ะเอามา
ไม่
เอาไปขึ้นรถตาไว้เลยเนาะรถตาอยู่ไหนล่ะ หมดหรือยังคะ
มาเอา
เอา
ว่า
น้องรักคนเดียว เสียตัวยังต้องมาเสียใจ ไม่แกะออกอีกแล้ว โอ้ นางเห็นไหม แกะเอาอย่างใส่ไห่ว่าไรน้องเพชรแกะทิมเบิด
เป็ด ไอทีเป็ด
ขอบคุณค่ะ คุณบุญยพรน่ารักคนวะ คุณเกื้อกูลขอบคุณนะคะ เพชรรัตน์
ได้แดง
ใช่ค่ะ
ได้
จะกลับบ้าน
ผู้บอลมาเร็ว
จะคุณจะเข้ากรุงเทพอะไรลูก
ผู้บอล
โอ้ยมาตรวจใส่ไอ้สวดข่อย อยากอายไปแล้ว
น้ำ น้ำ
มันมานั่งกับลูกบอลมันตดใส่
เอาไปใช้ของพ่อเองดิ
ค่อยใส่ให้ละ ครับพี่ ให้อึออกก่อนค่อยอาบน้ำนอนลูก
อืม
แม่นบ่จะว่า แม่นแม่นน้องเพชรเป็นคนที่โยนนี่อย่างแม่น
เอา
โอ้ยมาดาวมาแล้วมาแล้วกระต่ายมาแล้วกระต่ายมาแล้วเอา กระต่ายมาแล้ว
เป็นไหม
ไป
ลุงไม่ได้ไปไหนลุงเอาของเฉย
ไปพะนะ จะว่าจับกุญแจเข้า เสียงเรียกยายแตนนะจ๊ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นลุงมาเอาของเฉย เออลุงของเฉย
คือสีมอนแท้ยายโอ้ยเมื่อคืนนี่มุกข่อยว่าได้ไรให้เบิ่งซื้อได้ห้างเทียอันเขาอัน เล่นน้ำกันสองคนนี่
เอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ให้ว่าได้หัวน้ำมันเลยบ่มีไง โอ้ยผู้สาวเนี่ยโอ้ยมึงเจ้าของผู้สาวเนี่ยคุณ นะ โหเป็นสาวแล้วค่ะ พรุ่งนี้หนูจะเป็นสาวบอกข่าวให้รู้ทั่วกันตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยจะเป็นหลายทา
ไปกอดรอรถเขามันกับเปื่อนคนเสีย
บุญบุญหน่อยบุญ
บุญบุญบุญหน่อยอ่ะบุญ
บุญ
บุญหน่อยอะไรลูก บุญหน่อย ขอบคุณค่ะ
นี่จะขี่รถเหรอขี่รถน้าอาร์ตเหรอ
เพื่อน
ไปเอากุญแจมาไปน้าอาร์ตเอากุญแจไปไหนไป
แต่เศร้ามานี่คนละ3 แผ่นล่ะ
เอาคนละคันเลยไป
นี่อากาศหมดต้องสีเหี่ยว
สองคันเลยไป
คนละ3กับ6ล่ะ คุณอ่ะ นี่ล้างสะอาดไหมไหน อ้าว โอ้โหสะอาดจังเลยหนูถูอย่างนี้เหรอคะ หนูถูอย่างนี้โอ้สะอาดจัง เอา โอ้ยายหนูโทรมา ยายหนูจ๋าเดี๋ยวโทรกลับจ้ะยายหนูจ๋า พ่อมันครับ
น้าลอยขาเข้า
รองเท้าถอดเองเป็นไหมลูกเอาถอดเองเป็นที่เอาแกะตรงนี้แกะตรงนี้ แกะตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เอาส้น เอาส้นเท้าออกเอาดึงออกตรงนี้ ดึงค่ะดึง นั่นแหละค่ะ
ไม่รู้เช้า
จ้ารองเท้าเปียกเหรอคะ โอ้ยรองเท้าเปียกแกะตรงนี้ค่ะ แกะตรงนี้ เอามันหยังอีกบาด อมยังมาแม่ โนโน่เหรอคะ โอเค หนูเอา
มันจะตั้งไว้
จ้า ไปตั้งไว้ ดูดูดู น้องมันไปตั้งไว้ เอา คุณเอาไปเก็บขึ้นมา เก็บเลยค่ะ ถึงไหมลูก จ้า ตรงนั้นก็ได้ลูก ตรงนั้นก็ได้ ค่ะ ตรงไหนก็ได้ลูก ขอให้ใส่ตู้ไว้ ไหนไหน โอเค เก่งมาก เก่งมาก ของน้าอาร์ต